งบ 300,000 นิดๆไม่เกิน 400,000 และถ้าคุณกำลังสนใจอยู่แล้วก็ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน checklist ดีกว่าค่ะว่า Ford มีอะไรบ้าง อย่างคันนี้ 339,000 รุ่นนี้ปีนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่าง โคตรสวย สีขาวบางเดิมทั้งลำแบบนี้เลยนะคะ ตาฟงตาไฟทุกอย่างเลิศเครื่อง 2.2 6 speed ค่ะ มือจับนะคะ จะเป็นมือจับสีดำแบบนี้แล้วภายใน โอ้ว้าว ภายในดูถุงซีลนะ ยังไม่ได้แกะเลย โอเคเลย ตรงนี้ นี่ดีมาก งวด 6,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยคำนวณให้แบบฟรีดาวน์แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดาวน์เพิ่มหรือว่าใครเครดิตดี มันจะได้พิเศษกว่านี้อีก นาวาร่านี่คือตึงเรื่องปีนะ ปี 2020 เลยนะ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงสีขาวสวยแบบนี้ โอ้โห เป็นคุณก็ต้องคิดหนักแล้วล่ะค่ะ และถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหน เดี๋ยวพามาดูกันคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.5 แต่เทียบกันไม่ได้นะ ตัวเครื่อง 2.2 ของ Ford กับเครื่อง 2.5 เนี่ย เรียกได้ว่าพละกำลังเนี่ย มันต้องดูกันที่ feeling การขับ คันนี้จะมีเปิด cab ได้แบบนี้ภายในเป็นสีครีมนะคะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบนะคะ คันนี้จะได้หน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอ touch screen มาแล้วนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ธรรมดา 6 speed โอเค เอาง่ายว่าฟังก์ชันเยอะเหมือนกันนะคันนี้ 300,000เท่าไหร่นะ 69,000 เลือกได้เลย หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เป็นฟอร์ดคันนู้นก็ได้เหมือนกัน ออกรถเริ่มต้น100เดียว ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศค่ะซีน่าอนุมัติให้เลย 2 ชั่วโมง อนุมัติทันทีเรารถกลับบ้านไปได้เลยค่ะ